วิธีการปรับแก้วงแขนให้ได้ตามที่เรากำหนด คลิปนี้พี่อารีจะพามา บอกวิธีการปรับแก้แบบพื้นฐาน ในส่วนของรอบวงแขนนะ สมมุตินะเราสร้างแบบออกมา ไม่ว่าจะเป็นแบบหรือแพทเทิร์นที่เข้ารูปแยกชิ้นลักษณะไหนก็ตามนะคะ พอเราสร้างออกมาแล้วรอบวงแขนชิ้นหน้าบวกกับชิ้นหลังไม่ตรงตามที่เรากำหนดนะคะมาเดี๋ยวอันนี้พี่รีลองวัดดูนะ สมมุติว่าเราวัดชิ้นหน้าก็คือจากไหล่ลงมาหาใต้รักแร้ชิ้นหลังนะคะก็จากไหล่ลงมาหาใต้รักแร้เราจะวัดรวมกันเวลาเราวัดเราก็จะวัดจากช่วงไหล่อาจจะตั้งสายวัดหรือนอนแล้วแต่ความถนัดนะคะ อันนี้พี่รีตั้งสายวัดจากไหล่ วัด ตามวงแขนที่เราโค้งมาถึงเส้นใต้รักแร้ นะตัวนี้ได้ ได้อยู่ที่ สิบนิ้วนะคะเกือบจะสิบนิ้วขาดอีกนิดนึงนะได้เท่าไหร่เรามาวัดตรงนี้ต่อ พี่รีเกือบสิบนิ้วนะขาดอีกนิดเดียวได้เท่าไหร่เรามาวางต่อช่วงรักแร้นะคะชิ้นหลังนะตั้งสายวัด แล้วเราก็วัดต่อ อย่างตัวเนี้ยนะตัวเนี้ยพี่รีวัดได้ยี่สิบนิ้วนะคะ ตัวนี้นะยี่สิบนิ้ว แล้วถ้าเราต้องการวงแขนอยู่ที่สิบแปดนิ้วอ่ะสิบ สิบเก้านิ้วเอาใกล้เคียงนิดหนึ่งสมมุตินะเราต้องการวงแขน สิบเก้านิ้ว อ่ะ แสดงว่า เราวงแขนตัวนี้มันใหญ่ไป อ่ะเราต้องการลดให้เหลือสิบเก้า กรณีนี้นะคะให้เราเอามาลบก่อน เอาวงแขนที่ได้ นะคะเอามาลบกับที่ต้องการ นะ เอาที่ได้มาลบกับที่ต้องการ อันนี้ยี่สิบลบสิบเก้าเท่ากับหนึ่ง นะคะเท่ากับหนึ่งนิ้วแสดงว่าเราจะต้องนะคะเอาออกไปหนึ่งนิ้วนะเอาวงแขนออกไปหนึ่งนิ้วโดยรวมนะเราถึงจะได้เท่ากับสิบเก้า ดูซ้ำหลายๆรอบนะ นะพอได้ตัว ตัวนี้แล้วนะคะ เวลาเราจะมาโค้งวงแขนหรือปรับแก้วงแขนให้เราเอามาแบ่งครึ่ง นะคะ เอามาแบ่งครึ่งหรือเราเรียกว่าหารสองเนาะก็คือการหารสอง ตัวนี้ก็จะเท่ากับ ครึ่งนิ้ว ใช้เครื่องคิดเลขกดก็ได้นะคะอันนี้เท่ากับครึ่งนิ้วนะเอาสูตรนี้มาปรับแก้ อันนี้เราจะลองลดวงแขนลงนะคะเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จพี่อารีจะพามาเพิ่มวงแขน อ่ะ พอเรารู้แล้วว่าสูตรที่เราได้ คือ ศูนย์จุดห้า ทวนสูตรให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เอารอบวงแขนที่วัดได้ มาลบกับวงแขนที่ต้องการ ได้เท่าไหร่ให้หารสองหรือแบ่งครึ่ง แล้วเราจดจำนวนนะคะหารได้เท่าไหร่จดไว้เลย เอาตัวนี้มาใช้ กรณีที่เราต้องการ ลด ต้องการลดวงแขนหรือทำให้วงแขนเล็กลงเราจะปรับเส้นอกนี้ขึ้นไป นะปรับเส้นอกนี้ขึ้นไปเท่ากับสูตรนี้ที่เราได้ พี่รีได้ ศูนย์จุดห้า นะคะวัดขึ้นไปเลยเส้นนี้นะกรณีที่เราต้องการปรับนะมา จากจุดนี้วัดขึ้นไป จากเส้นอก วัดขึ้นไปครึ่งนิ้ว นะเอาวัดแค่ช่วงนี้เพราะเราต้องการแก้แค่ช่วงวงแขน วัดขึ้นไปจากเส้นอกครึ่งนิ้วนะครึ่งนิ้ว ตามสูตรนี้นะ แล้วเราก็ขีด แบบนี้นะคะขีดพี่รีใช้สีสีนี้แหละ ขีดแบบนี้ก่อน ใช้ดินสอนะ เราต้องใช้ดินสอพอได้แบบนี้แล้วนะคะ จุดนี้ อันนี้นะคะ อันนี้คือเขาจะเป็นจุดอก จะเป็นจุดอกอันนี้ให้เราวัดทีละจุดนะคะเราจะปรับตัวนี้ขึ้นไปหรือเราจะใช้สายใช้ไม้ ไม้บรรทัดขีดตั้งฉากขึ้นบนก็ได้นะคะมาจากจุดเส้นนี้ก่อนใต้รักแร้ของชิ้นหน้านะวางไม้บรรทัดให้อยู่เท่ากับเส้นอกเดิม ด้านข้างอยู่เท่ากับจุดเดิมนะคะเราวางแบบนี้ให้ตรงเราจะได้เส้นตั้งฉากขึ้นบนเรามาติ๊ก เรามาติ๊กนะคะติ๊ก ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะวาง ตั้งฉาก จากเส้นใต้รักแร้ แล้วเราก็ติ๊กข้างบน นะแล้วเราค่อยขีดเชื่อมมาหาปลายเสื้อหรือช่วงเอวเรานะคะแล้วแต่เนาะมาอันนี้พี่รีขีดลงมาหาชายเสื้อ นะ มันก็จะมีการ มีการขยับออกมาเล็กน้อยถ้าเราขีดตามเส้นเส้นเดิมไปเดี๋ยวช่วงอกมันจะเล็กลง เพราะเราต้องการอกเท่าเดิมนะ นะ พอได้แบบนี้แล้ว ให้ใช้ไม้โค้ง พอได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ต้องการลดให้เราวัดขึ้นนะ แล้วขีดเส้นอกใหม่จุดนี้กลายเป็นเส้นอก อ่าเส้นอกแทนนะคะ อันนี้เราจะไม่ใช้แล้ว แล้วเวลาโค้งเราก็วางองศาเดิมแบบนี้อันนี้แบบพื้นฐานเลย วางองศาเดิมแบบนี้นะคะ ช่วงใต้รักแร้อันเดิมนะ เราขยับ พี่รีจะขยับตรงขึ้นบนขยับตรงขึ้นบนแล้วให้ช่วงโค้งนี้อยู่เท่ากับเส้นอกใหม่ของเรามาขยับขึ้นในระนาบเดียวกันค่อยๆขยับแน่เขาจะได้แบบนี้ โค้งใหม่เลย โค้งใหม่เลยนะ ส่วนวงแขนเราก็ปรับแต่ง โค้งใหม่ นะวงแขนของเราเราก็ใช้ข้างบน ฝั่งนี้โค้งแล้วนะคะมาฝั่งนี้ทำเหมือนเดิม วางไม้บรรทัดอยู่ตรงเส้นใต้รักแร้นะคะในระนาบวงองศาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม เราลากขึ้นบนให้ตรงนะคะค่อยๆลากนะค่อยๆดันขึ้นบนนะนะ วางองศาเดิมดันขึ้นบนให้ตรง แน่เราจะได้องศาเดิมเลยมาโค้ง นะคะ แล้วเส้นเก่าเส้นนี้เราก็ไม่ต้องใช้ เราก็ไม่ต้องใช้เราจะใช้เส้นด้านบนนี้ แทนนะคะอันนี้คือการปรับเพื่อลดวงแขนนะคะวงแขนเราก็จะน้อยลง ต่อมากรณีที่เราอันนี้เสร็จแล้วนะ การลดเราจะลดแบบนี้เส้นเดิมไม่ต้องใช้เราใช้เส้นที่เราปรับใหม่ นะขั้นตอนต่อมากรณีที่เราต้องการเพิ่มนะต้องการเพิ่มให้เราขีดเส้นนี้ลงมานะลดขีดขึ้น เพิ่มให้ลงเส้นนี้พอลงเดี๋ยวเราโค้งใหม่วงแขนมันก็จะใหญ่ นะคะเอาไปประยุกต์ใช้ทั้งของเด็กของผู้ใหญ่แยกชิ้นหรือไม่แยกชิ้นนะหลวมเข้ารูปใช้ลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้เลยนะมาต่อมานะคะสมมุติว่าอันนี้เราต้องการเพิ่ม วงแขนที่วัดได้คือยี่สิบ แต่พี่อารีต้องการยี่สิบเอ็ดนิ้ว นะให้เราเอา เอาเอาเอาอันไหนมาลบกันนี่แหละเอาอันนี้นะเอาอันที่มันเยอะกว่าเอามาลบนะคะเอาที่เยอะกว่ามาลบนะอันนี้จะเท่ากับหนึ่งนิ้วนะเท่ากับหนึ่งนิ้วสูตรเขาจะเหมือนเดิมให้เราเอามาหารสองหรือแบ่งครึ่ง อันนี้ก็จะเท่ากับครึ่งนิ้วเหมือนกัน ถ้าเราอยาก เพิ่ม สองนิ้วเราก็เอาสองนิ้วมาหารสองอะไรอย่างนี้นะคะมาตัวนี้ได้ เหมือนกันได้เหมือนกันแต่ว่าการใช้มันจะต่างกันนะ มา ตัวนี้นะ ต้องการเพิ่มให้เราวัดลงจากเส้นอกเดิม อันนี้กรณีขยาย วัดจากเส้นอกเดิมลงมาครึ่งนิ้วนะตามสูตรที่เราได้ ครึ่งนิ้วนะ วัดจากเส้นเดิมครึ่งนิ้ว ขีด ทำเหมือนกันทำเหมือนกันไม่ได้ต่างกัน ขีดช่วงนี้หรือเราจะขีดตั้งแต่ด้านข้างเลยแบบนี้กลางหน้ากลางหลังแบบนี้เลยก็ได้แล้วแต่เรา ต่อมาทำเหมือนเดิม เอาองศาเดิม เอาองศาเดิม ลากลง อันนี้ลากลงให้มันอยู่เท่าเส้นนี้นะ มาลากลง พืบโค้งใหม่ ลากลงแล้วโค้งใหม่ใช้เส้นเดิม เส้นเดิมอยู่ตรงนี้นะ เอาใหม่ ลากลงตรงๆมาหาตัวเอง โค้งใหม่ โค้งใหม่ตรงไหนเส้นหักตกแต่งได้นะคะเส้นมันหักตกแต่งได้ สีสีไม่ค่อยติดนะคะ ถ้าเส้นหักให้เราตกแต่งได้นะคะ เราจะได้เส้นใหม่แต่ว่าจริงๆต้องโค้งให้สวยกว่านี้นะตรงนี้ ต้องโค้งสวยๆเนียนหากัน มาฝั่งนี้ลงแล้วนะคะฝั่งนี้เราก็ทำเหมือนเดิมแบบนี้แล้วก็ลากลงมา เอาใหม่นะคะวางให้สวยๆลากลงมาหาตัวเอง ลงมาแบบนี้ให้เท่ากับเส้นที่เราขีดใหม่ แล้วเราก็โค้ง พอเราโค้ง ไม่ใช่เราโค้งไปตามไม้บรรทัดบางทีอันไหนที่เราควรควรขยับนะคะเพื่อให้วงแขนเขาสวยแล้วก็ขยับตกแต่งได้นะคะ เขาจะต้องเส้นไม่หักอันนี้ให้เราไปเกลาเส้นเอง เสร็จเรียบร้อยวิธีการปรับแก้วงแขนให้เล็กหรือให้ใหญ่นะคะเล็กขยับเส้นอกขึ้นใหญ่ขยับเส้นอกลง ส่วนสูตรนะคะสูตรจะมีแค่นี้เอง นะ มีแบบนี้เหมือนกันลักษณะเหมือนกันเอามาลบกัน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ